ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC สุภูสุคนครับผม ครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมบ่าวเนม เกษตรวันหยุดที่เก่าครับ เดี๋ยวมื้อนี้พามา ฝังปุ๋ยอ้อยครับแต่มื้อนี้เขาให้อ้อย ตอนนี้ก็จะเป็นอ้อย ตอสองครับ ตัดเสร็จแล้วเขาก็ เอาใบออกครับ เพราะว่า ตัดสดครับ แต่เผาใบ เพราะว่าหมักใบบ่ได้ครับ ผมเคยหมักแล้ว มีแต่หนูครับ แล้วก็อ้อยก็บ่ค่อยเกิด ส่วนเหง้านี่สิเป็นเชื้อราครับ อ้อยบ่ค่อยเกิดบ่ค่อยให้ลูกเกิดห่างแล้วก็ หนูเล่นมุ่นหมดครับอ้อยบ่ค่อยขึ้นบ่ค่อยงามครับ นี่ก็สิฝังปุ๋ยครับ นี่ใส่เครื่องฝัง เพราะว่าที่แรกว่าสิปั่นก่อน ดินแข็งครับปั่นบ่เข้าก็เลยเอาเครื่องมาฝังปุ๋ยครับ พอฝังแล้วก็สิปั่นอีกเทื่อนึงครับ ก็แล้วแต่ไร่แล้วแต่สวนแล้วแต่พื้นที่ แล้วก็แล้วแต่นายทุนเจ้าใหญ่เจ้าน้อยครับ แล้วก็ อุปกรณ์เครื่องจักร บ่คือกันครับ ตอนนี้ก็ แต่ฝังปุ๋ยนี่ก็ ทั่วไปครับส่วนมาก ทั้งหมดเลยนะครับ เขาก็สิเป็นมีการฝังปุ๋ย แต่บางพื้นที่เขาสิมีเกา ใส่เครื่องเกาครับ มีตัวเกา แต่ในส่วนตรงนี้ บ่มีตัวเกาครับ แล้วก็ใส่โรตารี่ปั่น การปั่นโรตารี่ ในส่วนนี้ก็สิถอด แขวปั่นเนาะเอิ้นแขวปั่น ตรงกลางออกครับ นี่ตรงกลางออก แล้วก็เหลือไว้แต่ ถอดที่มันเป็นตออ้อยครับออก แล้วก็ปั่น ช่วงกลาง ดินแข็งครับ ดินไงงองเลย ในส่วนนี้ก็ระยะห่างของอ้อยตัวนี้ ก็สิอยู่ประมาณเมตรสิบ ประมาณเมตรสิบ ถึงเมตร20ครับเพราะว่าตัวนี้เป็น อ้อยปลูกเองครับ นี่ใส่ผาน ยกหลองมันครับ มาชักหลองแล้วก็ปลูกครับ แล้วก็เอารถไถเดินตามไถถม สิเป็นร่องเดียวครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ต่อสองกันครับ มาดูแลอ้อยต่อครับ ครับ คันดิน เราใส่แต่ปุ๋ยเคมี ดินสิเป็นแผ่นแบบนี้ครับ ครับเป็นแผ่นแบบนี้ แต่ตัวนี้ก็ แผ่นบ่ค่อยแห้งปานใดครับเพราะว่า ตอนที่เป็นอ้อยยอด ผมบ่ได้ใส่ขี้ไก่ครับขี้ไก่แกบแต่ตอนเป็นตอหนึ่งปีที่แล้วนะครับผมใส่ขี้ไก่แกบมันก็เลยแบบดีขึ้นแหน่จักหน่อย อ้อยนี่ คันเราใส่แต่เคมีอย่างเดียวเลย มันสิงามแต่ปีแรกครับ พอเป็นอ้อยตอหนึ่งตอสองตอสามไปเลยดินสิ แฮ่งใส่เคมีหลาย ดินก็แฮ่งแน่นดินก็แฮ่งแข็ง พอดินแน่นแข็งปุ๊บรากอ้อยนี่สิออกหากิน อาหารบ่ได้ครับแล้วก็สิเฮ็ดให้ อ้อยเราบ่งาม ปลูกใหม่ๆก็งามครับปีแรกก็โละนาปลูก แต่คันปลูกไปเรื่อยๆปุ๊บบ่มีการพักดิน หรือว่าบ่มีการใส่ อินทรีย์วัตถุเลยไร่หนึ่งสิบ่ฮอด10 ตันครับ แถวบ้านผมนี่ส่วนน้อยครับสิได้ไร่ละ20นอกจากสิเป็น โละนาข้าวแล้วก็ปลูกอ้อยเป็นยอดสิได้ครับ20อย่างเก่งเลย บ่เกินนี้ครับ แต่ของผมก็เฮ็ดบ่หลายหรอกครับแปลงนี้ก็ประมาณ4 ไร่ครับ ตัวที่บ่ทันตัดก็ ตัวนั้นก็อีกเจ้าหนึ่งครับของเขาเจ้า จริงแล้วนี่คันอยากให้งามอีหลีนี่ต้อง ใส่พวก อินทรีย์วัตถุพวกขี้ไก่ขี้งัว ขี้หมูขี้หยังก็ได้ครับ เพราะว่าคันใส่พวกนี้งามช้าครับแต่งามโดนงามได้ตลอดครบฤดูกาลฮอดมื้อตัด แต่คันเป็นเคมีนี่ คันบ่มีฝนเลยนี่ใส่บ่ได้ครับคันดินบ่ชื้นนี่ ระเหยถิ่มหมด ตอนนี้เราฝังก็ ที่จกขึ้นดินทางล่างก็มีความซุ่มอยู่ครับ นี่ครับมันซุ่มอยู่ นี่ฝังเข้าตรงกลางเลยครับมันก็สิห่าง ออกจาก ตออ้อยจักหน่อยหนึ่ง แล้วเราสิมาปั่นแก้วปั่นนี่อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ สิเบียดกับ เงาอ้อยตออ้อยพอดี ตอนนี้ก็กำลังเกิดครับ ครับผมการฝังก็สิฝังไป เป็นขาคู่ครับ อ้อยตอนี่คืออ้อยกำไรครับ เพราะว่า เราบ่ได้ลงทุนหลายครับ ก็แค่ลงทุนแค่ นี่นะครับฝังปุ๋ยแล้วก็ใส่ปุ๋ย แค่นั้นครับอ้อยตอเนี่ยคือกำไรก็คือเราก็แค่ฝังปุ๋ยแล้วก็ ไว้ใส่ปุ๋ยช่วง ก็แล้วแต่ไร่แล้วแต่คนเขาสิมีการดูแลบ่คือกันครับแต่ในส่วนของผมนี่ ปีที่แล้วนี่ตอนหนึ่งนี่ ผมสิฝังปุ๋ย รอบเดียวครับผมฝังปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้ไก่แกบ แค่นั้นครับ แล้วก็บ่ได้ดูแลอีกเลยครับแล้วก็ไว้มาตัดเทื่อเดียว แล้วก็ได้ผลสรุปว่า ใส่ขี้ไก่แกบนี่ ขี้ไก่นี่แต่ต้องเป็นขี้ไก่ที่มีขี้ไก่ แกบที่มันตายแล้วนะครับบ่แม่นว่าบางฟาร์มนี่ เขาจะเอาขี้ไก่ พอเขาจับไก่ออกปุ๊บเขาจะเอาแกบมาผสมอีกรอบนึงครับแล้วก็ ตีใส่การขายตัวนั้นมันสิบ่ค่อยเป็นผลครับส่วนมากมันมีแต่แกบใส่แล้วมันสิบ่งามครับ เป็นขี้ไก่แท้หรือขี้ไก่ ที่เขาบ่ได้ผสมแกบอีกรอบนี่การใส่พวกขี้ไก่แกบพวก อินทรีย์วัตถุนี่พวกปุ๋ยที่เกี่ยวกับ มูลสัตว์นี่ หนึ่ง ที่ได้ดีแท้ๆเลยก็คือดินครับดินดี ดินร่วนซุยดินบ่เสียแล้วก็พืชได้กินดน ปุ๋ยสิบ่ระเหยบ่ละลายไปไสครับสิอยู่กับ หน้าดินตลอดพอเวลามีฝนตกมีความชื้น ก็สิเฮ็ดให้ ละลายน้ำปุ๋ยออกมาครับ น้ำปุ๋ยที่อยู่ในนั้นเป็นน้ำละลายออกมาแล้วก็เฮ็ดให้พืชได้กิน พอพืชได้กินพืชก็งามพอมันแล้งบ่มีฝนหรือบ่มีน้ำบ่มีความชื้น ปุ๋ยก็อยู่คือเก่าครับพอได้ฝนได้น้ำก็กินอีกรอบนึงแต่เคมี พอมันแห้งปึ๊บมันก็สิระเหยหายหมดครับ สิระเหยหายหมดแล้วก็บ่ได้กิน บ่คือพวก ปุ๋ยมูลสัตว์ครับ คือ เคมีข้อดีอย่างเดียวครับก็คืองามไวครับ แล้วก็ งามแล้วเขียวเร็วแล้วก็อยู่เลยครับ บ่คือพวก ปุ๋ย มูลสัตว์ครับสิงามไปเรื่อยๆครับ ดินก็สิดีดินบ่เสีย ครับ อันนี้ก็ฝังปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นร่องเดียว ครับผม นี่ก็เป็นการดูแลอ้อยตอครับ นี่ก็จะเป็นดูแลในช่วงแรกครับ หลังจากเราตัด ช่วงแรกก็เป็นการฝังปุ๋ยครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเนม เกษตรวันหยุด เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนำครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ